จ้าวเสือใหญ่เสียบแทนแบล็คแพนเธอร์ปะทะเพชรสุขุมวิทภาค 2 ศึก ONE ลุมพินี 46 จ้าวเสือใหญ่ส.เดชพันธ์คณะสาเข้าเวรแทนแบล็คแพนเธอร์ที่มีอาการป่วยต้องถอนตัวเตรียมเปิดศึกภาค 2 กับคู่ปรับเก่าเพชรสุขุมวิทบอยบางนา ในศึก ONE ลุมพินี 46 ศึกใหญ่ส่งท้ายปี ONE ลุมพินี 46 ในวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมนี้ มีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมการแข่งขันหนึ่งคู่ภายหลังจากแบล็คแพนเธอร์คู่ชกเดิมของเพชรสุขุมวิทบอยบางนา มีอาการป่วยกระทันหันจึงต้องขอถอนตัวอย่างน่าเสียดาย โดยคู่ต่อสู้รายใหม่ของเพชรสุขุมวิทนักสู้ขาลุยวัย 25 ปี จากนครศรีธรรมราช ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากคู่ปรับตัวฉกาจผู้บังอาจหยุดสถิติไร้พ่ายของตนอย่างจ้าวเสือใหญ่ส.เดชพันธ์มวยหนุ่มเมืองกรุงวัย 22 ปีที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง โดยจะดวลเดือดกันในกติกามวยไทย รุ่นฟลายเวท 125135 ปอ สำหรับจ้าวเสือใหญ่ส.เดชพันธ์เปิดตัวอย่างร้อนแรงในศึก ONE ลุมพินี 20 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจากการเป็นคนแรก ที่สามารถพิชิตตัวตึงประจำรายการอย่างเพชรสุขุมวิทบอยบางนา ลงได้ด้วยการกดน็อกตั้งแต่ยกแรก และแม้ว่าไฟต์ต่อมาจะสะดุดพ่ายคะแนน ก้องศึกแฟร์เท็กซ์แต่มวยหนุ่มจากเมืองกรุงรายนี้ ก็สามารถคืนฟอร์มเก่งได้อย่างรวดเร็วด้วยการเอาชนะน็อกไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์ได้ในไฟต์ที่ 3 การตัดสินใจรับงานด่วนเพื่อขึ้นสังเวียนไฟต์ที่ 4 ในครั้งนี้ ไม่ต้องสงสัยว่าเป้าหมายเดียวของจ้าวเสือใหญ่ คือการระเบิดฟอร์มย้ำแค้นเพชรสุขุมวิทให้ได้เป็นครั้งที่ 2 เพื่อเพิ่มโอกาสให้ตนเองก้าวสู่เวทีการแข่งขันระดับโลกต่อไป ทางด้านเพชรสุขุมวิทครั้งหนึ่งในอดีตเคยถูกแฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วประเทศยกให้เป็นหนึ่งในนักมวยตัวเต็งที่คาดว่าจะคว้าสัญญานักกีฬา ONE มาครองจากผลงานอันเอกอุไล่ถล่มมวยแกร่งทั้งช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย เพชรเมืองศรีทีเด็ด 99 และก้องธรณีสอสมหมายมา3ไฟต์ติดต่อกัน อย่างไรก็ตามความหวังและความฝันของเพชรสุขุมวิทต้องสะดุดลงหลังถูกจ้าวเสือใหญ่ส.เดชพันธ์แผลงฤทธิ์กดน็อกตั้งแต่ยกแรกสร้างบาดแผลฝังลึกในจิตใจจนต้องหลบไปตั้งหลักฟิตซ้อมใหม่ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา จนกระทั่งเพชรสุขุมวิทได้รับโอกาสกลับมาพิสูจน์ตัวเองในครั้งนี้ ซึ่งเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตให้เขาต้องโคจรมาพบกับคู่ปรับตัวฉกาจอีกครั้ง โดยเจ้าตัวหวังล้างแค้นแบบบทท็อปทุกบท และกลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ เพื่อไล่ล่าสัญญานักกีฬา ONE ต่อไป เนื่องจากบัตรเข้าชมศึก ONE ลุมพินี 46 ในสนามจำหน่ายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch.oneic.com บางประเทศ Facebook YouTube ONE บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.และทางช่อง 7 HD กด 35 เริ่มรับสัญญาณสดเวลา 20:30 น.